คุณชลธิชาเชิดฉาย CTO and Co-founder of Harmony's CEO Swiss Ice Grape Serum เข้ารับรางวัลสุดยอดนักธุรกิจ Quality Award 2024 ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับนักธุรกิจสาวคนเก่งคุณชลธิชาเชิดฉาย CTO and Co-founder of Harmony's เจ้าของผลิตภัณฑ์ Swiss Ice Grape ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเคล็ดลับกู้ผิวโทรมที่ล่าสุดได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัล Quality Award 2024 งานนี้จะปังขนาดไหนไปฟังกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอลชลธิชานะคะ เป็น CEO แบรนด์ Harmony's Thailand ค่ะ ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับให้มาแบบว่าให้ถูกคัดเลือกให้รับรางวัลนี้ค่ะ แบรนด์ของเรานะคะ Harmony's นะคะ ตอนนี้นะคะมี product 1ตัวที่วางจำหน่ายแล้วนะคะ เป็นเซรั่มค่ะ เป็นเซรั่มนะคะ ที่มีสารสกัดนะคะ ที่นำเข้าจากต่างประเทศ แล้วมีงานวิจัยรองรับทุกๆตัวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมี plan ที่จะวางขายในต่างประเทศด้วยค่ะ ก็จะมีประเทศลาวประเทศเวียดนามนะคะ แล้วก็จะมี shop ในประเทศไทยค่ะ ที่เราจะวางขายอยู่ค่ะ สารสกัดหลักๆของแบรนด์เรานะคะ ที่จะมีนะคะ ก็จะมีเป็นองุ่นน้ำแข็งนะคะ Sweet Ice Grape นะคะ ตัวนี้ค่ะจะช่วยเรื่องริ้วรอยรูขุมขนนะคะ ให้ตื้นกระชับขึ้นนะคะ มีลูกพรุนค่ะที่ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส สีผิวหน้าสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีไฮยาค่ะ ช่วยเรื่องของความชุ่มชื้น หน้าอิ่มน้ำ อิ่มฟูค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ของเรานะคะมีสารสกัดที่เรียกว่าอูกอนค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ช่วยลดการอักเสบของผิวจากฝุ่นควันมลภาวะ PM 2.5 ค่ะ ที่เราแบบรับรีวิวจากลูกค้ามานะคะ ถ้าเรื่องของผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวอิ่มน้ำอิ่มฟูอะค่ะ เพียงชั่วข้ามคืนค่ะ ก็คือจะเห็นผลเลย ส่วนเรื่องความขาวกระจ่างใสนะคะ ประมาณ 14 วันค่ะ ค่ะ ก็คือเราแนะนำนะคะ ให้ลูกค้านะคะที่ซื้อไปทุกท่านนะคะ ทาเป็นประจำเช้าก่อนนอนทุกวันนะคะ คือหมด 1 ขวดเนี่ยเห็นผลลัพธ์แน่นอนค่ะ ว่าหน้าเราจะแบบเปลี่ยนแปลงไป หน้าใสขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีสินค้าตัวที่จะออกวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะคะ จะเป็นเจลลี่ค่ะ เป็นอาหารเสริมค่ะ เป็นเจลลี่ที่แบบว่ามีโปรไบโอติก พรีไบโอติก แล้วก็โซเดียมอยู่ในตัวเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีครีมกันแดดเป็นเนื้อไฮบริดค่ะ ตัวนี้ก็กำลังจะวางขายเร็วๆนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะมีช่องทางการจัดจำหน่ายก็คือจะเป็นเพจ Facebook ค่ะ ชื่อ Harmony's Thailand ค่ะ แล้วก็ TikTok ค่ะ ชื่อ Harmony's ค่ะ แล้วก็เรากำลังจะมีวางที่หน้าร้าน Castle C ค่ะ ฝาก Harmony's นะคะ กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองเปิดใจใช้ดูค่ะ เพราะว่าสินค้าที่เราทำมาทุกตัวนะคะ เป็นสินค้าที่ได้คุณภาพ การันตีคุณภาพ มีงานวิจัยรับรองจริงๆค่ะ